สวัสดีค่ะวันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ อันนี้ของแรกนะคะเป็นของคุณนิรดาค่ะจากกทมนะคะ อย่างแรกจะมีเป็นหมี่ลุงนะคะ1ชิ้น อันนี้จะเป็นแบบปังกลมนะคะ ทั้งหมด 3 ชิ้น อันนี้จะเป็นพีชค่ะสีกาแล็กซี่สีชมพูอย่างละ1นะคะ อันนี้จะเป็นปังคู่แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบทองไอบลูมด้วยนะคะ อันนี้นะคะเป็นของคุณกัลยาณีค่ะ จากจังหวัดนครปฐมนะคะ อย่างแรกจะมีเป็นแบบตอกฮอทดอกโตเกียวนะคะ1ชิ้น อันนี้กระต่ายนะคะ1ชิ้น อันนี้เป็นแบบ soft serve ชวาค่ะ มาการองนะคะ2ชิ้นนะ แล้วก็มีเป็นแบบซาลาเปาสีขาวนะคะ เป็นแบบของจิ๋วนะคะ อันนี้จะเป็นคิตตี้นะคะ แล้วก็เป็นแบบตัวสุนัขนะคะ นี่นะ อันนี้เป็นของคุณนาธิดานะคะ จากสมุทรสงครามค่ะ จะมีเป็นแบบซาลาเปาไอบลูมนะคะ1ชิ้น อันนี้จะเป็นแบบบิงซูนะคะ เป็นแบบมูสนะคะของไอบลูม ตัวนี้เป็นแบบตัวแมวปิกนิกนะคะ บ้านเหมียวค่ะ1ชิ้น มาการองนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบ soft นะคะหมามินาโกะนะคะ1ชิ้น อันนี้จะเป็นแบบไข่สีฟ้านะคะ จะเป็นเค้กปอนมินินะคะ2ชิ้น อันนี้เป็นแบบเพนกวิน อันนี้จะเป็นแบบเค้ก rainbow ด้วยนะคะ อันนี้เป็นของคุณยาวีนะคะ จากจังหวัดระยองค่ะ จะมีเป็นแบบ soft นะคะ ทั้งหมด2ชิ้น อันนี้เป็นแบบปังลีนะคะ อันนี้จะเป็นแบบก้อนเมฆสีรุ้งนะคะ อันนี้จะเป็นหนูค่ะ มี2ชิ้นนะคะ แตงโมชวานะคะ1ชิ้น ปังคู่ค่ะ อันนี้จะเป็นแบบพีชไอบลูมนะคะ ตัวนี้เป็นแบบฟักทองฮาโลวีน อันนี้เป็นแบบหมีมาร์ชนะคะ บันชาชาสีเหลืองนะคะ soft serve ชวา แล้วก็นี้จะเป็นแบบลูกอมด้วยนะคะ ก็ขอบคุณออเดอร์ทั้ง 4 คนมากๆเลยนะคะ